อย่าค่ะ อย่าฟังคลิปนี้ถ้าคุณไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวค่ะ หากคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ แน่นอนค่ะว่านะคะเป็นเรื่องปกติที่เราจะมีความรักความห่วงกังวลให้กับลูกหรือภรรยาหรือสามีมากกว่าตัวเองค่ะ อย่าลืมนะคะว่าคนที่มีความสามารถที่หารายได้เข้าครอบครัวก็คือตัวคุณเอง อย่าลืมนะคะว่าคนที่นะคะรักครอบครัวและดูแลทุกอย่างในครอบครัวก็คือตัวคุณเองค่ะ วันนี้นะคะแม้แต่การทำประกันเองก็นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณเองก็ทำให้ลูกและภรรยาก่อนตัวคุณเองค่ะ คุณลืมไปแล้วเหรอคะว่าคุณเป็นคนที่ขับรถออกไปทำงานค่ะ คุณมีความเสี่ยงมากกว่าคนในครอบครัวนะคะ อย่าลืมทำประกันให้กับตัวเองนะคะ เพราะถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งที่คุณไม่สามารถที่จะหารายได้เข้ามาในครอบครัวแล้ว หากวันใดวันหนึ่งหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับตัวคุณเอง แล้วคุณจะเอาอะไรมาดูแลคนที่คุณรัก อย่าลืมนะคะ ไอ้ขอแค่นะคะ ให้คุณนะคะ เริ่มนะคะ เอาเงินออม 15% นะคะ จากเงินเก็บของคุณนะคะ เปลี่ยนที่ลงทุนนะคะ เปลี่ยนการเก็บออมของคุณนะคะ โอนย้ายความเสี่ยงมาไว้ที่บริษัท AIA ค่ะ เพื่อที่ว่าวันข้างหน้าหากว่าลูกคุณภรรยาคุณไม่มีคุณแล้ว เขาจะได้อุ่นใจ เพราะบริษัท AIA ค่ะ จะช่วยไปดูแลนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่าย จะช่วยไปดูแลค่ะในเรื่องที่คุณกังวลนะคะ เปรียบเสมือนว่าเขามีคุณไปอีก 5 ปี 10 ปี หรือ 20 ปี วันนี้นะคะ คุณที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ตัวคุณเองสามารถกำหนดได้นะคะ ว่าหากว่าวันหนึ่งที่ไม่มีคุณอยู่แล้วเนี่ย ลูกเมียของคุณจะยังสามารถใช้จ่ายได้เหมือนเดิม ลูกของคุณจะยังสามารถเรียนสูงๆได้เหมือนเดิม วันนี้คุณมีความสามารถค่ะ อยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณเลือกนะคะ ที่จะวางแผนอนาคตการเงินให้คุณและลูกเมียครอบครัวของคุณอย่างไรค่ะ วันนี้นะคะไอเองในฐานะตัวแทน AIA นะคะ มีสิ่งดีๆที่อยากจะมาบอกเล่า อยากจะมาโอนย้ายความเสี่ยงให้กับคุณและครอบครัวค่ะ หากคุณนะคะอยากปรึกษานะคะ มีเรื่องอะไรนะคะ ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ไอยินดีให้บริการนะคะ เพราะวันนี้นะคะ เรารักคุณเหมือนกับคนในครอบครัว เลยอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆ และบอกคุณว่าอย่าลืมวางแผนอนาคตให้คนที่คุณรักนะคะ เพราะในวันนี้หากเขาไม่มีคุณ ในอนาคตเขาจะยังสามารถใช้ชีวิตอยู่เหมือนมีคุณ และเขาจะยังคิดถึงคุณ เพราะสิ่งที่คุณตัดสินใจทำวันนี้นั่นเองค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ